ไถมาแล้ว ถอยเข้ามาได้เพราะนอรถไถก่อนเนาะ ให้หกล้อออกก่อนไหมครับเนี่ย แค่แน่เพิ่นมีรถไถมาดึงให้ เสือกผมมีอยู่ครับ ยายเสือกผมมีอยู่ครับ เสือกแค่แน่เสือกมีอยู่ในรถอยู่พี่น้อง ก็ได้ดึง ถอยมาเลยครับ มาดึงรถก่อนพี่น้องบาดนี่ โอ้ยฉันจะออกยังไงเนี่ย ทำไมขี้ตมเละตุ้มเปอย่างนี้ เฮ้ย อยู่รถไฟกันนะเฮ้ย ยังว่ากินบะหมี่อ่ะ บะหมี่ยังคือน้ำไงเหรอ
มีผู้ใหญ่มีหนัง
ป้าเถอะ
มีไฟ
อืม กินบักทุเรียนรอดอ
ยังรอดเหรอ ไม่มีมุกเลย
บักทุเรียนรอด เรียนยังบ่เรียนเรียนรอดอเนาะ ปาดพี่น้องเอ้ยขอสิออกได้จังไดครับพี่น้องน้ำเต็มถังเลยครับตอนนี้ เละตุ้มเป๊ะเบิดครับพี่น้อง
จานยังบ่ได้ซะแตกมันยัง
ทางออก เออ
แตกบ่แล้วบัดนี้
จะไปยังไงมายังไงดีเนี่ย พี่น้องเอ๋ยหลังเวทีครับ น้ำฝนเมื่อคืนนี่เละตุ้มเป๊ะเลย มาอยู่รถซอยเด้อไผก็ดี
มึงสิไปนั่งแต่งหน้าหน้าเวทีดีกว่าปะ
เนาะ มันจังสิบ่เป็นหลังเวที
บ่มันญี่ปุ่นนะ
ทีมงานกำลังเก็บของเก็บเครื่องพี่น้องตอนนี้นะครับ
มองเจ้าเปียกวะ
รถจอดไสเนี่ย
โอ้ยรถผมจอดนอกพุ่นแล้ว
โอ้ยก็แม่นแล้วไข่ๆที่เขามาจอดอยู่ผู้เดียวโอ้ยยายพวงอีกผู้หนึงยายพวงอีกคันหนึงเจ้าสิครับก็ยายพวงดิ
มีพวง เออ ไม่พวงไตไปได้อยู่อะงอบงอบไปหันมันบ่เปียกนะ
แม่นอยู่เราบ่ได้ขับรถเนาะเราขับอีปูเนาะไตไปรถ
มันไตงอบงอบไป
ไตงอไปได้อีปูเด้ อ่า
เจ้าก็บูกำแพงออกไปอย่างนั้นเร็ว
บูไปเลยเนาะต่ำถาดห่าง
ยากนะ
เราจะทำยังไงดีครับพี่น้องตอนนี้กำลัง คิดว่าจะออกยังไงต้องมีการยู้กันเกิดขึ้นแล้วนะครับหลังเวทีนะครับฝนตกชืดแฉะหมดเลยน้ำข้างอองตองแองแตงเลยครับพี่น้องรถปิกอัพซ้ำนี้ออกไม่ได้แน่นอนเพราะว่าขี้ตมมันเป็นขี้เลนแล้วตอนนี้ นะครับ เต็มที่กันไปเลยทีเดียวเชียว เรามาลุ้นกันว่ารถจะออกได้ไหมมันจะเซตไหมนะครับพี่น้องครับ
แหม
โอ้ยหนอ ฝนจะได้ตกมาบ่เดี๋ยวเฮิมเฮิมเมื่อคืนนี่
โอ้โหเพ่งเพ่งเลยเหรอ
ว้าเถอะ
มองนี่รูปซ้ำเนี้ย
เออมองในรูป
มองรูปซ้ำเลยเหรอ
เนาะขาดทุนเลยมองนี่
แม่นหมูขับขึ้นเลย รูปปันสั่งกัน
มองในรูปเลยขาดทุนเลยมองนี่ โอ้ มาจังหยังมาจังหยังเฮาบัดนี่ ทีมงานจอดข้างนอกมันก็สบายแล้วรถจอดข้างนอกคนนะ ข่อยตีมาจอดในผู้เดียว เออ ยายกีฬามียายปวงเป็นโมอยู่ดอกขั้นหนึ่ง
วันได้มองดี
อ่ะเก็บเต็นท์กันเก็บเต็นท์กัน
วันได้มองดีคักแล้ววะจี้
เออไปมันมองดีครับเลย ตายแล้วเขาขนของขึ้นรถเขาเมื่อเบิดแล้วเฮ็ดจังไดเฮาโอ้ยดีโดกับรถจอดข้างนอกพุ่นน่ะ ตายเลยเด้ข่อยนี่ตีบาทนี่ เฮล พระเอกตุ้มไปใส่แล้วว่างั้น
อย่าเออ
พระเอกตุ้มไปใส่ว่างั้นพระเอกตุ้ม
เออเหียนของคนของมันท่านเหียนอยู่เนี่ยเรื่องเห็ดเพาะ
นี่เฮ็ดเพอ บอกกัน
ของของจากแม่ได้ก่อน
แม่สูแม่สู
โอ้ครับคนแม่สูนะครับ
อืมอืม บอกพระเอกตุ้มเมาเลยเด้อ ข่อยบ่มีเกือบแล้วตอนนี้พระเอกดีโดยึดเกือบไปแล้ว
ยัง
นางเอกหนูบนอยู่ไหนเนาะ เพิ่นเอาเห็ดแล้วบ่เนาะ เอ้ยจะฟ้าวแจกซองมาอยู่รถก่อน <laughs> เอาบ่ทันได้ใส่คือสิให้เขาขึ้นซ่อง ว่าแนวใดนี่ งานบวชพระเอกเต้วันที่สิบห้า มิถุนาหลังจากที่ปิดฤดูกาลแล้ว อ้าว อนุโมทนานำพระเอกเต้ได้ซ่องแล้วล่ะเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าจังว่ากันเพราะว่ายี่สิบสองก็สิมาปิดวงอยู่พี่น้อง ยี่สิบห้าก็ไปงานบวชพระเอกเต้ต่อ โอ้ยเขานี่จากคอยเบิดแล้วบัดนี่เอาเดี๋ยวรถรถรถ เต้นใส่รถแล้วนั่น นั่นนี่มาแล้ว มาเอ็ดพอบ่ มันจืนมันจืนแต่ก็เก็บเต็นท์แล้วกันนี่ จะรถออกไปข้างนอกอยู่รอข้างนอกไหมล่ะ บ่ได้ออกหรอกบางส่งบ่รถออกได้บ่พูดนี่ <laughs> รอก่อนนะหนูบนนะ บ่รู้ว่ารถสิออกไปได้บ่นี่ข้ากี่ตมกี่เลี้ยนอยู่เนี่ย น้ำเครื่องแข็งพุ่นน่ะ ว้าย มีครับมีของฟรีมีครับยู่รถยู่รถ <laughs> มา ของฟรียู่รถตัวพระเอกฟุกมามามายู่รถซอยกัน โอ้ ตายแล้ว โอ้ย นี่โตนซาดเจ้าของสะบัดนี่ เดี๋ยวสิลองถอยเบิ่งมันสิออกได้บ่ เออฝากไปอนุบลน้ำในนั่นถุงหนึง ตายแล้วรถสตาร์ทบ่ติดละบาดเนี่ย โอ้ย ว่าออกบ่ได้ยังสิบ่บ่พอยังสิสตาร์ทบ่ติดอีกรถข่อยแหม ผู้ใดสิมาจำแบตให้ข่อยแน่เนี่ย เด้อ ตายแล้วเด้บาดเนี่ย โอ้ยรถติดบ่ได้ซ้ำพี่น้องบาดนี่ ปาดแบตขี่ขวขึ้นเต็มเลย ตายตายตายสตาร์ทจะได้ละบาดนี่ ขี่เกลือขึ้นเต็มเลยรถบัดเนี่ย โอเค โอ้ย ได้เฮ็ดไปแล้วรถข่อยสตาร์ทบ่ติดอีกบ่ได้ล้อมก่อนพี่น้อง โอ้ยเนาะ แม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ นั่น โอ้ยตายแล้วเด้บัด แต่ออกบ่ได้ก็พอแห้งแล้วยังสิมาสตาร์ทบ่ติดอีกโอ้ยมันวันอะไรของข่อยเนี่ย โอ้ตายตายตาย เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องมีแต่พ่วงแบตอย่างเดียวแล้วชั่วโมงนี่บาดนี่ ผู้ใดสิเขามาพ่วงได้บาดนี่คืออยู่จังซี่บาดนี่ โอ้ย เวียนหาห้อยเลย ตาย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  เฮ้ยรถยายพวงคนบ่อยู่ ขอบคุณยายพวงครับโอ้ยครับบ่ได้ยายพวงอยู่นี่แม่นสิบ่ได้ พ่วงแบตติดแล้วครับพี่น้องสิได้เปลี่ยนแบตลูกใหม่ล่ะ พอดีเลยรถยายพวงอยู่นี่ถอยได้บ่ละเจ้าบัดนี้เอาลองตรงเด้อ
แก๊ส สองปีค่อยเปลี่ยน
สี่ปีแหละของข่อยน่ะ ลองตรงๆเออลองตรงก็ค่อยถอย โอเค พอพอเดี๋ยวค่อยออกบัดนี้ โอ้ยขับบ่ได้ยายพวงนี่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ไป ถอยยาวมาลุ้นกันว่าบาดนี้ถอยเนี่ยมันสิออกได้บ่เนี่ยขี้ตมอยู่เนี่ย ยังขี้ตมได้บาดเนี่ย ปาดโธ่ เอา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  เบิ่งแย่งซอยกันเดี๋ยวถาน้องนิดเอาเต้นออกก่อน ครับผม เดี๋ยวน้องนิดเอาเต็นท์ออกก่อนมาลุ้นออกอีกบัดนี้สตาร์ทติดแล้วลุ้นออกอีกบัดนี้ เรียบร้อยดีว่าแล้วว่ามันสิค่าค่าอีหลี โอ้ โอ้ มีแต่แนวมันแท้เนาะ ค่าแล้วพี่น้องค่าแล้ว พอดีเถ่าพ่อเราน่าสิมีรถไถมาดึงให้อยู่ว่าสั่นท่าท่าท่า ครับผม ถ่ารถไถก่อนจมแล้วพี่น้องสตาร์ทติดแล้วก็ออกบ่ได้คือเก่าบัดนี่ ล้อหลังก็จมแมบเลย ยู่ก็บ่ขึ้น โอ้ยดากรถข่อยมุนเบิดเลย ครับ รถไม่ใช่พวงออกไปได้เสยแล้วเอาทั้งหน้าออกข่อยถอยออกออกบ่ได้เลยพี่น้อง เรียบร้อยดี อยู่แล้วก็ยังบ่ไปอยู่ ถ้ารถไถดึงอย่างเดียวว่าสั่น ย่านได้ดึงคือกันอยู่รถใหญ่ก็ดีเนาะ เอาถ้ารถไถก่อน นี่ละ คันแม่นฝนตกแห้งจังสิล่ะพี่น้อง เละตุ่มเปะเลย <laughs> จังบักสังจังบักสัง คิดไว้แล้วคาแน่นอนคาจริงๆด้วย เอ้ยไม่ใช่พวกเราไปอาลาดเลย มีทางเดียวครับเอารถไถมาดึงวันนั้นเพิ่นว่าเพราะว่าอยู่สามสี่คนตรงหันอยู่บ่ขึ้นเลย ล้อหน้าบ่ปานใดแต่ว่าล้อหลังนี่จมแห้งแล้ว เอาถ้ารถไถเพิ่นพี่น้อง สวยก็ได้เมื่อละบัดนี้ พอดีละทีมงานก็ยังเก็บเวทีทันแล้วอยู่ดอก รถหกล้อนี่สิได้ดึงคือกันละคันนี่เพิ่นว่า เป็นตาฟรี่อยู่นี่ หกล้อคันนี่ ถ้ารถไถถ้ารถไถ น่ะเสียงรถไถมาแล้ว ใช่หรือเปล่า โอ้ผุนอยู่ตั้งหนาผุน รถไม่ใช่เจยก็สิได้ดึงคือกันแล้วนี่
ไม่รถยางหัวนี่พอนั่น
รถไถเด้เพิ่นมาแล้ว รถไถมาดึงพอดีโอ้รถยางหัวบ่คันนี่
แมน
โอ้ยหกล้อยางหัวพร้อม โอ้
ยังโชเฟอร์แล้วบ่เห็น
ย งานสุดท้ายคือมีแต่แนวมันแต่น้องเฮา
มันว่าแตะหวานนี่แล้วกัน
บ่ หัวแต่เมื่อวานนี่แล้ว สตาร์ทติดแล้วบัดค่าบาดนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะเล่นขี้ตมเล่นขี้ตมครับเศร้านี่ จัดจัดจัด เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อนโอ้ย ขึ้นได้แล้วพี่น้องครับขอบคุณครับขอบคุณรถไถ นะครับเพิ่นกำลังสิถาดึงโคกล้อต่ออยู่ครับพี่น้องจานร้อยออกมาได้แล้วครับโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเอ้ย อ่ะไปเดินทางครับบัตรนี่ วันที่ยี่สิบสองครับเจอกันครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับวันงานสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาลนะครับอ่ะนี่รถบัสคันไหนเพิ่นไปดึงมาว่างั้น อ้าวโธ่อ้าวจวดจวดพ้อกันวันที่ยี่สิบสองครับพี่น้องครับผม เอาขอสิออกได้บ่บาทนี่ <laughs> รถบัสมาจอดตันทางคอยบัสนี่ เอา ใส่ละโซเฟอร์ <laughs> โซเฟอร์ไปใส่เนาะบาทนี่เนาะออกบ่ได้เลยนี่ จอดตันค่าละบาทนี่ <laughs> เบิดแนวหนึ่งยังแนวหนึ่งพี่น้องเอา ว่ากันไป ฮอดบ้านสวยกระซ้างดอกบ่ไก่มานี่ใกล้ๆนึง ไปพี่น้องโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผม